ทีนี้ก็มาถึงพระพุทธคุณบทที่56มีพระบาลีว่า ปะทะ ปะทะโก ปะทะโก แปลว่ามีหลักเกณฑ์ในการกระทำทั้งปวง มีบทในการกระทำทั้งปวงก็คือมีหลักเกณฑ์ในการกระทำทั้งปวง การจะมีหลักเกณฑ์ในทุกสิ่งทุกอย่างได้ต้องประกอบด้วยความรู้ด้วยสติปัญญา ดังนั้นพระพุทธคุณข้อนี้ ใครๆก็พอจะทายออกได้ว่าเป็นพระปัญญาคุณ และจะเป็นพระปัญญาคุณที่ละเอียดประณีตสูงสุดขึ้นไป จนกระทั่งเป็นปฏิภาณปฏิสัมภิทา แตกฉานในปัญญา เพื่อจะใช้ปฏิภาณ คำว่าบท นี่มีความหมายมาก ถ้าจะศึกษากันในแง่ของภาษาในคัมภีร์ สับแสงแล้วก็จะเวียนหัวก็ได้ เดี๋ยวนี้จะเอามาแต่ที่จำเป็นแต่ผู้มีบทผู้ประกอบอยู่ด้วยบท นั่นคือพระพุทธเจ้า และบทนั่นคืออะไรบ้าง คำว่าบทนี่ก็เป็นธาตุอยู่ใน ตัวคำนั้นแล้วปะทะ ธาตุ ในอัฏฐะว่าคติยังคติยังนั้นในความเป็นไป หรือในความไปหรือในความถึง เราแต่จะ แปลงรูปวาจกเป็นอะไรก็ได้หลายๆอย่างว่าเป็นเครื่องถึงก็ได้เป็นการถึงก็ได้ เพราะบทในที่นี้ หมายถึง สมุฏฐานรากฐาน ฐานะหรือสถานะหรือเหตุหรือการณะ ซึ่งเป็นหลักสำคัญ ในการที่สิ่งทั้งหลายมันจะทรงอยู่ หรือว่ามันจะดำเนินไป เช่นว่าเราเป็นคนเป็นมนุษย์เป็นสองขาเดินไป มันต้องมีการทรงตัวตามแบบของมนุษย์มันจึงเดินไปได้ และมันก็ไม่ล้ม ไอ้การที่มันทรงตัวอยู่ได้โดยสมดุลเดินไปได้เนี่ยก็คือสิ่งที่เรียกว่าบท มันก็มีบทโดยเฉพาะโดยถูกต้องไอ้ สัตว์สองขามันก็เดินไปได้นี่เป็นตัวอย่างทางวัตถุ ที่ทางการงานหรือทางจิตทางใจสูงขึ้นไปก็เป็นอย่างเดียวกัน จะต้องมีบท คือสมุฏฐานหรือรากฐานที่เป็นเครื่องรองรับที่ถูกต้องและสิ่งนั้นก็จะทรงตัวอยู่ได้หรือดำเนินไปได้ กระทั่ง ลุถึง จุดหมายปลายทาง เราทุกคน หรือสัตว์ทุกตัว แม้กระทั่งต้นไม้ก็ได้มันมีหน้าที่ ที่ต้องกระทำ สิ่งที่มีชีวิตทั้งหมด ไม่ว่าระดับไหนมีหน้าที่ที่ต้องกระทำ ถ้ามันไม่ทำหน้าที่ที่ต้องกระทำมันก็ตาย คือมันเสียชีวิต เพราะนี่มันเป็นบทอันหนึ่งที่ทำให้ชีวิตรอดอยู่ได้ หรือความที่ชีวิตรอดอยู่ได้นั่นคือตัวบท เราต้องมีบท ชนิดนี้ที่ทำให้ทุกอย่างดำเนินไปได้ พระพุทธองค์ ทรงเป็นผู้มีบท จึงทรงพระนามว่า ปะทะโก นี่คำว่าบท ในความหมายที่เกี่ยวข้องกับพวกเรา ถ้าที่จะเอามาพูดมาศึกษากันในที่นี้ ตามหลักแห่งพระพุทธคุณนี้ ก็มีอยู่เช่นว่าบทหมายถึงการดำเนิน ก็เรียกว่าบท เราต้องมีการดำเนิน บางทีก็หมายถึงการประพฤติปฏิบัตินี่ก็เรียกว่าบท หนทางที่จะเดินนั่นก็เรียกว่าบท เท้าหรือตีนสำหรับจะเดินนั่นก็เรียกว่าบท ส่วนสำคัญส่วนใดส่วนหนึ่งก็เรียกว่าบท ตามส่วนแห่งความจำเป็นของส่วนนั้นๆสมบัติพัสถาน ทรัพย์สินอันนี้ก็เรียกว่าบท นี่มันทางร่างกายออกมา และบทสุดท้ายบทสูงสุดได้แก่พระนิพพาน พระนิพพานนั้นเรียกว่าบทด้วยเหมือนกัน พูดว่าบทเฉยๆนั่นหมายถึงพระนิพพาน นี่คำว่าบทมีความหมายมากเท่าที่ยกมาให้เป็นตัวอย่างนี้ก็มากอยู่แล้ว พระองค์ทรงเป็นผู้มีบท ก็คือมีสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด ในความหมาย ภาษาธรรม คือมีค่าหรือมีประโยชน์สูงสุดในด้านจิตใจ มีพระนิพพานเป็นที่สุด พระองค์มีบท คือพระนิพพานเป็นที่สุดนั่นเอง จึงเรียกว่า จึงทรงพระนามว่า ปะทะโกผู้มีบท ข้อปฏิบัติ7ประการเกี่ยวกับพระพุทธคุณข้อนี้ซึ่งจะสรุปกล่าวโดยย่อ เพราะว่าฝนมันจะขัดคอแล้ว ข้อที่หนึ่ง ศึกษาเข้าใจในสิ่งที่เรียกว่าบทที่สำคัญที่สุดคือพระนิพพาน พระองค์ทรงประกอบไปด้วยบทนั้นหรือถึงบทนั้นทรงชี้ทางแห่งบทนั้น ทรงทำทุกอย่างเกี่ยวกับบทนั้นๆ ก็เลื่อมใสในพระองค์ การกระทำของพระองค์จะน้อมไป สู่ บทนั้น ข้อสองจึงระลึกถึงอยู่เป็นประจำว่าเราจะต้องไปตามบท มีบทอย่างเดียวกับพระองค์ ข้อสามระลึกนึกถึงเมื่อมีอันตราย ถ้าอันตรายก็จะต้องนึกถึงบท บทนั่นคือความถูกต้องโดยเฉพาะ เป็นเทคนิคเฉพาะ ที่จะ บำบัดอันตรายนั้นๆนี่คือบทในที่นี้ ข้อสี่ทำตามพระองค์ คือเรามีบทที่จะแก้ปัญหาต่างๆได้ ตามรอยพระองค์ เราก็ไหว้ตัวเองได้ ข้อห้าทำอะไร ทูลถามพระองค์ก่อน ก่อนแต่จะทำอะไรจะคิดจะพูดจะตัดสินใจให้มีการนึกถึงบทเสียก่อน ว่าในเรื่องนี้ในกรณีนี้จะต้องใช้บทอะไร เนี่ยพูดแต่โดยย่อก็ต้องพูดอย่างนี้ มีสติสัมปชัญญะค้นหาให้พบบท ที่สำคัญของกรณีนั้นๆเสียก่อน จะทำจะพูดจะคิดก็ให้ถูกกับบท ข้อที่หกว่าละอายเมื่อล้มเหลว เป็นคนไม่มีบท มันก็พูดว่ามันขายขี้หน้า แล้วก็เลยละอายและเสียใจ ผมไม่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าผู้มีบท อันสมบูรณ์เลย ข้อ7ตรวจสอบในลักษณะเป็นการประเมินผล ว่าชีวิตของเราล่วงไปแต่ละวันละวันมันเป็นไปตามบทถูกต้องตามบท หรือเปล่า จะได้ทำให้มันถูกต้องตามบท สรุปความการปฏิบัติทั้ง7ข้อนี้ว่ามันมี หลักเกณฑ์ ที่ถูกต้องในการกระทำทุกสิ่ง เราจะเป็นคนมีหลักมีเกณฑ์ถูกต้องในการกระทำทุกสิ่ง บทช่วยจำเป็นคำกลอนสำหรับพระพุทธคุณข้อนี้มีว่า โอ้พระองค์ ทรงสมญา ว่าบทโก มีสภาพพุทโธ โผล่ให้เห็น พฤติกรรม แน่วหนัก มีหลักเกณฑ์ มุ่งความเย็นเป็นนิพพานสถานเดียว ไม่มีคำยาก บทโกอธิบายแล้วว่าประกอบอยู่ในบท สภาพพุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแสดงให้เห็นอยู่ตลอดเวลา ในความเป็นผู้มีบท พระองค์ทรงมีพฤติกรรมแน่วแน่ตามหลักเกณฑ์มุ่ง ต่อพระนิพพานอย่างเดียวไม่มีอื่น พฤติกรรมแน่วหนักมีหลักเกณฑ์มุ่งความเย็นเป็นนิพพานสถานเดียว